สวัสดีพี่น้องสวัสดีทุกมองทุกบอลเด้อที่นี่ต้นทำก๋วสูตรต้องบอกไก่พี่น้องสวัสดีพี่น้องอันมนีเฮากะเดินทางมาจากปากซองนะพี่น้องได้โอโอเอ้ยก้าก๊บเข่าพี่น้องก๊ับเข่าก เป็นปดุกเนาะปดุกสองโลกว่าพี่เนาะแล้วก็ยังในบ่อลดิผมโอยผมโอยพี่เนาะอ้าวซุ่มโง่แล้วก็มีห้องไก่ ี่น้อานไรบลายเบิดเงินลายพี่นอ้องเนี่ะหัลโหลคอนไปเลยลัยคอนบ๊อบเอ็งนีะงามพี่นอ้องลเลยกไก่ได้เสือตัวหนึ่งเนาะไ,ได้เสือตัวหนึ่งพี่น้องสีไ,ไป็นอันนี้สีไปใส่ไปงานแต่งครับพี่น้องไก่ใส่ไปงานแต่งงานแต่งหมูทีมมมหมูมาบอกใส่เอามาเชิญมาหายมือนี่แหละพี่นอ้องนั่นแหละกะเลยซะสุดดีๆหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่า งานแต่งนี่เพิ่นจัดใหญ่เยอะรายการเ็เพิ่นเป็นครูพี่หน้ามีตาเนาะว่าง่ายๆคือเพิ่นเป็นตำรวจพี่น้องนะงานแต่งตำรวจหมู่ไก่เป็นตำรวจหน้าตาแบบนี้เนี่ยคือโจรแต่หมู่ตำรวจขบเดอ้อพี่น้องเดอ้อหน้าตาคือโจรแต่หมู่ตำรวจขบราวก็โซ่นี่้เสือกนะโซ่โซ่นอ รอพี่น้องสาวแม็กคนกันรอไอ้ชิโม่เปิ้ลเลือกเอพี่น้องเเพย่พนมีแบบนี้มีสีดำอันนั่นแหละขอบใจไดี๋ยวพอนไอโก้เนี่ยพ่นเบิ่งอยู่จากเพฝันฝากเงินมาให้ตั้งแต่วันเกิดผลับพี่น้องเลยแต่วันเกิดนี่ก็พนกับเงินยังบ่วชไม่ได้ไม่ได้อีก็ไปใส่เงินเบิดรถ ว้าวตัวนี้เสือเอมซเสือเอ็มซีงามพี่น้องทอ้คำสำหรับไก่หนึ่งไก่หมักตัวนี้ขั้แม่นมีตัวใหญ่นัเชิดเซ็เซ็ไอตัวพรไอหมักโลโก้มันเนาะโลโก้มันสีขาวแต่เสือเป็นสีดำตัดกันเลยงามขอบใจไอพอดแมนว่เอเอดไอพอดกับไอก้ลเดิมด ยังมีน้ำใจต่อร้านเนาะที่ฝากเงินมาให้จงานวันเกิดแล้วการให้ลูกร้านให้ร้านได้ซื้อเสื้อผ้างานใส่ขอบใจหลายๆเด้อแล้วก็รไอ้พรอ,พรกกพอน,นกับเม,เเมเนไอ้พรอนก็คือเก่าลากับ่ลืม์อ่คือเก่าให้พรอนกับไอ้พรอนไอ้พรอนให้โกแลายก็รที่ซาสเวีแล้วก็รเมเพ็ดเมเพ็ดก็ตอนนี้เผนบอกสบายกัไก่คอให้เมเพ็ดเนาะสุขภาพแข็งแรงเนื้อขอให้เมเพ็ดเนาะ กลับมาเป็นปกติเนาะพี่น้องเพราะว่าเนืเ้อเทียนเป็นก็บกสบายช่วงนี้กไก่แม่ทางฝรั่งเศสนเด้อแม่เด้อไก่ยังบ่เคยเรื่อแม่คือเก่าเขาคือเดิมเนาะเพป็นกะถักมาหาไก่เนาะเพป็นอยากฟังเพลงกันเสาะซองแรงซองพี่น้องเพ่ผลักเพป็นถักมาหาไก่เนาะไก่เพลงยังส่งมาให้แม่แน่เพห็นปะเป็นไก่ก็เลยส่งให้เพป็นเนาะเสาะซองแรงซองเดียว ขายผู้ใดอยากฟังเพลงซ้อซองแรงซองกับพิงเข้าไปเลยพี่น้องซ้อซองแรงซองมาเป็นนอนน้ำกันเด้พี่น้องเป็นเพลงส่วนส่วนนอน,วน,นอนน้ำกันเนี่บอแม็กนอนก,นอนกับนอนกับแมวเนาะนอนกับสิ๊กเก้นซ้อนกับซองแรงกับซองเต็มโบว์เสือไก่สีงามบอพี่น้องม <c oughs> ันบวมเหมืนสีเท้ามันออกสีฟ <c oughs> ้าฝาต้องการมันคืนไปแล้วนะ เกันมายังนะเือกันนีมจอยแมวยกับหมาเหาน่มันไม่ได้หายกันเลยโอ้ยมย่กันแต่น้อยเสือไก่นี่โตละสี่ร้ยกว่าบาทพี่นาะสี่ร้อยกว่าบาทข้อมอแมกเนี่ยตัวไหนตัวเท่าไรตัวนี้สามอยสามร้อยยี่สิบสามร้อยเรือสามร้สาพี่น้อง

ที่ค่อยสนับสนุนไก่สนับสนุนแบบเนาะคือคือใบปลาบังคิปไก่เนาะแล้วก็บวกขันโฆษณาของไก่เนาะขอบคุณหลายๆเด้อขอให้พี่น้องเนาะสุ่ัสุบอนนอนอยู่ดีไม่แห้งลำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อสิ่งสำคัญเนาะถ้าเรามีสุขภาพแข็งแรงแต่ก็สิ่งเงินอื่นเนาะเอาก็สิสามารถเห็นได้ทำได้เส่น หาเอาสุขภาพแข็งแรงเขาก็หาเงินหาคำได้เนาะพี่น้องอย่างได้กับบ่งแง่สุขภาพเนีดด่พี่น้องเด้ออากาศกับช่วงนี้กับเปลี่ยนแปลงดุคือมือมือเส้านี่อากาศหนาวหนาวพี่น้องในบ้านไก่ในอากาศแถวบ้านไกน่แล้วพอตกช่วงซวยๆมันจะรัวสายมาเนาะประมาณเที่ยงรถสิบเอ็ดโมงว่านี่ยฮอนพี่น้องเลยอากาศฮอทฮอทลายเด๋ออารมณ์อารมลดก็ยังพระรังแม็กล้างใไงนะ

อย่า oh, ให้มันใหญ่เนี่ยเสียต,ตัวนี้อืมตัวนี้ชื่ออะไรกัว่ปตาคอสโอ้๋ยวเดงเจ้าจหน่อยเจ้ากันน่อยด้วย <c oughs> ก,ก,ก่อนเก่าซึ่งเก่ายี่มีใหญ่วะเอาป้าไปขั้งละเอาทางมาก็ได้เอาห่นมา,ลโ,า,นาโลกเราเศร้าพันเมื่อนี้โลกเศร้าพันเมื่อก่อนโลกเศร้าหา ขอขึ้นไว้รอก่อนนะมีตัวตายทำยอ๋อำกันนี Becca ่ตัวหนมีตัวตายเนาะตัตายตายเยอะตเตอกบตาย

เลีนเขาเลยแปดสั้นถึยังมาสานต่อคนแปดสั้นโอ้ยกรดีละเขาบลืมข้ว้ยมันเขาข้าคนถูกเขายังบลืมยังไม่ได้อะไรบัดเชิญนั่ยังมีอีกได้พี้อกเลยยังมีอีกมากอีกใช่หมอีกหมู่มาแต่วียงหมูมันแท้ โทรมาบอกโทรมากฮะอยู่ไสเอ้ยสีใส่สีลงมาเห็ดบัตเชิญหรือเปอยู่เวียงสีลงมาเห็ดบัตเชิญอยู่พี่โอ้ยจังแม่นคักยังวะขอเงินบาแม็กซแล้วใส่บัตเชิญหมู่กั มามจนวันนี้เรือเงินเท่าไหร่มานีเลืออยู่หาอยบาทเออเลเงินหาบาทพี่น้องยังเรืออยู่กะมยังเลือหาอยบาทพี่น้องยังเรือเศษเมันได้บเร่อบ่เศษเศมันบเรอจรงบ่ฮะเบกี่ยงเลยน่ะเอาเดี๋ยวหายเอาหาเดี๋ยวเอาหาอีกสันเกบหาหน่อยเด้

อะไรพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆขอบขอบใจหลายๆเนาะที่ค่อยให้กำลังใจไ,<ะ>ไ,ไก่เนาะไปใช้ไหเท่าใช้ไหมใช้ข้าวต่ายดีพี่น้องหอมงาพุ่งง <laughs> าตนาตัวเองงานตัวเองกูงว่วงอืมข้าวม่วงก็พวกวมันมากข้าายดี้หอมงาพ <laughs> ุ่งใคที่ไปอห็นว่าสิไปฝึกกันให้เจ้าก็ยังมาระบายความไไปบักสองข้างกันบอกไปบักสองเหมือนกันแก บอเห็นกันแลวเปลี่ยนใหม่จ้ะบออืเออไปเปลี่ยนบักสองกูอืไปซื้อบักสองวันนีป้าบาก็บสองบักสองถ้าบอกว่าว่าบักมักสองเทนึงเจาะลวอ้อืมว้าวผ้ไดเห็ดเป็นขายคู่หายเขาจะเห็ดไป็นรถก่อนรถเอ่อเอาเทียมพี่น้องไง เท็ดเจระเทียมหมอจับปลามือเง่าวนะั่นนะนี่คุกใช่ไหมจบปลาอยู่ทั้งคู่พี่นออ้งอ,อ,นองเอ้ยอย่างง้ยโอ้ยขำคำขว่าพี่น้องเอ้ยอลไรพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวชิปิ้งปลากินกับบอแม็กกับพี่นอ้องหิวเข่าแห้งเลยเดี๋ยวพี่น้องเด้อกินแตงโมลูกละาเมินหาละนะ โบให้ก <Boy> mm ินเอ้าเอื้อนนะไอเอิ้อนผีน้องผมเนี่้ยฮะกับพี่น้องเจ้าดีกันโอเคี้เองมาได้ผีน้องกินเด้อาได้พี่น้องกินมือแตงโมเด้อพี่น้องเด้อ